เดือดร้อนกันไปหมดเลยสำหรับวงการช่างสักคิ้วเมื่อมีภาพนี้เผยแพร่ออกมา เกิดจากอะไรเกิดที่ไหนรักษายังไงแก้ไขได้ไหม Ajarn Ying จะมาเผยแพร่ต่อนะคะ ก่อนอื่นมาเคลียร์ก่อนนะคะว่าภาพนี้ไม่ได้เกิดประเทศไทยนะคะ เกิดจากต่างประเทศ ต่างประเทศไหนดูตัวหนังสือเอานะคะ แล้วก็เกิดจากอะไร เกิดจากอะไรก็คือลูกค้าไปสักคิ้วแล้วไม่ชอบใจแล้วก็ไปลบนะคะ ไม่ได้เกิดจากแผลสักคิ้วนะคะ เป็นแผลลบคิ้ว อันนี้เคลียร์ก่อนนะคะ แผลสักคิ้วทำไม Ajarn Ying มั่นใจว่าไม่ใช่แผลสักคิ้ว เพราะว่าไม่มีรอยหมึกเลยเห็นไหมมันเป็นเนื้อแดงๆ ถ้าเป็นแผลสักคิ้วรอยหมึกต้องเห็น เนื้อแดงๆเกิดจากการลบคิ้ว พอลบเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อเราเนี่ยเกิดคีลอยด์เกิดแผลเป็นนูนขึ้นมาทำไมถึงเกิดแผลเป็นนูนเป็นทุกคนไหมไม่เป็นทุกคน สังเกตดูว่าถ้าคนไหนปลูกฝีแล้วก็ฝีเรียบๆทุกคนเคยปลูกฝีใช่ไหมแผลเรียบๆนะคนนั้นไม่เป็นคีลอยด์ถ้าแผลนูนแบบเป็นก้อนขึ้นมา คนนั้นคือเป็นคีลอยด์นะคะ เช่นเดียวกันกับบาดแผลผ่าตัดบาดแผลใด ๆ ก็ตาม ถ้ามีแผลไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่บางคน sensitive โดนข่วนนิดเดียวก็นูน บางคนไม่ sensitive โดนแผลใหญ่แค่ไหนก็เรียบนะคะ แต่เคสนี้ก็เกิดจากการเป็นแผลเป็นนูนคือผิวเขาเป็นคีลอยด์ง่ายเอาอย่างนี้ ทีนี้ไปทำแผลไปทำให้เกิดบาดแผล โดยการลบคิ้วอาจจะใช้น้ำยาอาจจะใช้เลเซอร์ใด ๆ ก็ตามนะคะทำให้เกิดบาดแผลใหญ่บนคิ้วตัวเอง เนื้อเยื่อมันก็เลยแบบแบ่งตัวขึ้นมา มันก็เลยนูนขึ้นมานะคะ ทีนี้เนี่ยรักษาได้ไหม รักษาได้โดยการพบแพทย์นะคะ พบแพทย์แพทย์จะมียาฉีดให้คีลอยด์ยุบตัวลงนะคะ คีลอยด์พวกนี้เนี่ยนะคะ มันจะคันด้วยนะ เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ แต่แพทย์มีวิธีรักษา อย่ารักษาเองโดยการเอาไฟฟ้ามาจี้ใดๆก็ตาม อย่ารักษาเอง ให้พบแพทย์เท่านั้นนะคะ ทีนี้ป้องกันยังไง ป้องกันโดยรู้ตัวอยู่แล้ว คือคนเราเป็นไปไม่ได้ที่โตป่านนี้ไม่เคยมีบาดแผลเลย ถ้าเราเคยมีบาดแผลแล้วมันนูนจงมั่นใจเถอะ จงจำไว้ว่าเราเนี่ยเป็นคีลอยด์ง่าย เพราะฉะนั้นการที่จะไปทำให้ตัวเองมีบาดแผลต่างๆ เกิดขึ้นมาพบแพทย์ก่อนนะคะ สมมติว่าแหมอยากผ่าตัดจังเลย อยากจะทำศัลยกรรม หรืออยากจะทำอะไรใด ๆ ที่ตัวเราต้องมีบาดแผล ปรึกษาแพทย์ก่อนว่าหนูมีบาดแผลได้ขนาดไหนนะคะ ปรึกษาแพทย์ก่อนถ้าแพทย์อนุญาตก็คือทำนะคะ ไม่อนุญาตก็คืออย่าทำเลย เคยเห็นไหมคะ นอกจากคิ้วก็ยังมีคีลอยด์บนรูจมูกบนต่างๆ นานาที่เราไปทำศัลยกรรมมากมายนะคะ ดังนั้นการสักคิ้วไม่ได้น่ากลัวเสมอไป อยู่ที่ตัวเรานะคะว่ารักษาตัวแล้วก็เตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหน ปรึกษาแพทย์มากน้อยแค่ไหน รู้ตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ ช่างสักคิ้วก็เช่นเดียวกัน คือเช็คประวัติลูกค้าด้วยก่อนที่จะทำก่อนที่จะเกิดแบบนี้ขึ้นในเมืองไทย แต่ Ajarn Ying อยู่มา 18 ปีแล้วเมืองไทยไม่มีแผลแบบนี้เลยนะคะ ยืนยันค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ รักษาตัวเองให้ได้แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีก่อนที่จะมาสักคิ้วหรือทำหัตถการใด ๆ เกี่ยวกับการมีบาดแผลในตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ